กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 462 ค่ะ ประจำเย็นวันจันทร์ที่ 11 เดือนสิงหาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 20 รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทนะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันจันทร์ค่ะ เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขาเก่าสวยนะคะ สมเด็จเก่ารายการที่ 1 ค่ะพี่ขาเก่าสวยจ้ะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ ปี 2482 นะคะ รายการที่ 2 จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 3 ค่ะพี่ๆขา รายการที่ 3 เป็นหลวงพ่อเพชรจ้ะ ด้านหลังเป็นพระเจ้าเสือนะคะ หลวงพ่อเพชรรายการที่ 3 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 นะคะพี่ขารายการที่ 4 เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ สมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ รายการที่ 4 นะคะพี่ขา รายการต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นเหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุด วัดกาหลงจากปี 21 ค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ขา หลวงพ่อสุดวัดกาหลงจ้ะ รายการที่5นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่6ค่ะ รายการที่6เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะจ้ะ รายการที่6นะคะ เก่าสวยค่ะพี่ขา ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะ จำ EP จำหมายเลขค่ะ โทรทักไลน์แจ้งน้องสุภาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องสุภาจัดส่งให้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะ รายการที่7เป็นครูบาศรีวิชัยค่ะ ปี2482ค่ะพี่ขา เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ รายการที่7ค่ะ ครูบาศรีวิชัยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8จ้ะ รายการที่8เป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ปี2534จ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์นะคะ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจ้ะ รายการที่8นะคะพี่ขา200 บาทค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่9จ้ะ รายการที่9เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10หลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ รายการที่10จ้ะ หลวงพ่อทองค่ะ ต่อไปรายการที่11ค่ะพี่ขา11หลวงพ่อสุดวัดกาหลงจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ ปี15ค่ะพี่ขาหลวงพ่อสุดปี15จ้ะ ด้านหลังเป็นยันตะกร้อแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่12ค่ะ12เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ขา เก่าสวยจ้ะ หลวงปู่ทวดรายการที่12นะคะต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะ13เป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าตรงค่ะพี่ขามาในเลี่ยมพลาสติกนะคะ ต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ เป็นลายธงชาติไทยนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ เป็นตะกรุดเชือกถักเก่านะคะพี่ขา ของหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะ รายการที่14นะคะ มีเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยนะคะพี่ขา เป็นตะกรุดเชือกถักเก่าของหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะ รายการที่14นะคะต่อไปเป็นรายการที่15ค่ะ15เป็นหลวงพ่อคงนะคะ หลวงพ่อคงวัดศรีสะคีรีจ้ะมาในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะคะพี่ขา ด้านหลังเป็นหลวงพ่ออินนะคะถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนพี่ๆทักไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ รูปภาพไม่ชัดเจนน้องสุภาต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ จ้ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่อินนะคะหลวงพ่อคงจ้ะ หลวงพ่อคงนะคะวัดศรีสะคีรีจ้ะ รายการที่15นะคะต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะ16เป็นสมเด็จฝังพลอยจ้ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา เนื้อหาเก่าสวยนะคะ ด้านหลังมีฝังตะกรุดนะคะพี่ขา รายการที่16จ้ะต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะ17เป็นหลวงปู่สร้อยค่ะ วัดเลียบลาดบำรุงนะคะ รุ่นเสาห้าค่ะพี่ขาปี23จ้ะด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่สร้อยรายการที่17ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่18ค่ะพี่ขา18เป็นเหรียญระฆังสมเด็จโตนะคะ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะคะ เป็นเหรียญระฆังทองมงคลชีวิตนะคะ วัดระฆังโฆสิตารามจ้ะ ต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะมาในเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้เลยจ้ะ สวยๆเลยค่ะพี่ขา มาในเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะ พระศิวลีหลวงพ่อกวยจ้ะ รายการที่19นะคะต่อไปเป็นรายการที่20ค่ะ20เป็นพระนาคปรกจ้ะ พระนาคปกของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาเป็นเนื้อเขียวจ้ะ พระนาคปรกหลวงพ่อกวยรายการที่20นะคะพี่ขา200 บาทจ้า1องค์200 บาท2องค์300 บาทน้องสุภาจะส่งให้ฟรีนะคะ จ้ะต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะพี่ขา วันนี้น้องสุภามีรายการพิเศษรอบเย็น2รายการนะคะ จ้ะรายการพิเศษรายการที่1จ้ะ เป็นพ่อท่านคล้ายนะคะพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันจ้ะ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะคะพี่ขาเป็นเหรียญรูปไข่พ่อท่านคล้ายจ้ะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะ เหรียญรูปไข่พ่อท่านคล้ายนะคะ รายการพิเศษรายการที่1จ้ะ พิเศษ1นะคะพี่ขา พ่อท่านคล้ายรุ่น1จ้ะ400 บาทค่ะพี่ๆขาน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ ต่อไปรายการพิเศษรายการที่2จ้ะพิเศษ2หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจ้ะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ขาเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจ้ะ ปี2459นะคะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจ้ะ รายการพิเศษรายการที่2นะคะพี่ขาเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัยจ้ะ400 บาทค่ะพี่ๆขาน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ รายการพิเศษรายการที่2จากหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ จ้ะวันนี้ก็ครบแล้วทั้ง20รายการแล้วก็มีรายการพิเศษ2รายการนะคะพี่ๆขาถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ